ตั้งแต่วันที่ 31 พฤษภาคมปี 2566 ดาวพระศุกร์ดาวเจ้าเรือนลาภะของชาวลัคนาราศีกรกฎจะโคจรผ่านกายสังขาร ไป1เดือนเต็มนะครับลาภผลจะเนืองนองจะมีโอกาสมีผลประโยชน์เข้า จะได้ของมีค่าของมีราคาของพึงพอใจทางจิต เสน่ห์ กาย จะหอมนะครับเย้ายวนต่างเพศให้เข้าหานะครับเป็นช่วงห่วงของดวงชะตาที่บางท่านจะมีความโชคดีเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับหลักทรัพย์เกี่ยวกับยวดยานพาหนะหรือเกี่ยวข้องกับที่อยู่ที่อาศัยท่านใดรอดำเนินการเกี่ยวกับหลักทรัพย์สิ่งปลูกสร้างยวดยานพาหนะจะมีความสำเร็จจะได้โชคดีจากญาติพี่น้องมิตรสหายเพื่อนฝูงนะครับได้เงินได้การสนับสนุนได้การช่วยเหลือได้ความไว้วางใจจากญาติพี่น้องหรือคนสนิทเหมือนญาติหรือคนในครอบครัวหรือบุคคลในสายเลือดหรือผู้ใหญ่เพศหญิงก็เป็นไปได้ อิทธิพลของดวงดาวดาวเจ้าเรือนลาภะจะทับผ่านกายสังขาร ท่านใดที่ ค้าขายนะครับจะค้าขายได้มากขึ้นจะมีโอกาสนะครับที่จะมีผลประโยชน์ในการค้าขายการซื้อขายการแลกเปลี่ยนการทำมาหาทรัพย์ การทำมาหากินท่านใดที่ทำงานประจำนะครับก็จะมีเสน่ห์ในกลุ่มงานในวงการในสายงาน นะครับโดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานร่วมกับต่างเพศจะได้รับการช่วยเหลืออำนวยความสะดวกเป็นอย่างดีในช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่เสน่ห์เย้ายวนดึงดูด ต้องจิตต้องตาต้องใจผู้พบเห็น นะครับหญิงนางใดที่โสดนะครับช่วงนี้ระวังการถูกปลุกปั้มไปไหนมาไหนกับผู้ชาย2ต่อ2ระวังการถูกปลุกปั้ม นะครับนะผู้ชายก็เหมือนกันนะครับอาจจะมีคนมาชอบมีคนเข้ามานะครับนะทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเนี่ยนะครับเนื้อหอมมีเสน่ห์เสน่ห์แรงเป็นพิเศษมีคนโดนใจคุณมีคนทำให้คุณโดนใจก็เกิดขึ้นได้ในช่วงนี้นะครับนะในดวงดาวเนี่ยนะครับ จะได้เครื่อง เล่น เครื่องไม้เครื่องมือสิ่งของที่พึงประสงค์เข้าบ้านเข้าที่อยู่ที่อาศัย นะครับ บางท่านจะได้ลาภนะครับเป็นสัตว์สองเท้าสี่เท้าหรือว่ามีโอกาสที่จะมีโชคจากเด็กจากบุตรหลานบริวารได้ลูกค้ารายใหม่ก็เป็นไปได้นะครับนะในดวงดาวเนี่ยนะครับนะฉะนั้นผลประโยชน์เข้าฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ยนะครับ ทำกิจกรรมใดๆก็ไปทำนะผลประโยชน์จะเข้าจะมีความสำเร็จในสิ่งต่างๆดาวลาภะโคจรร่วมกับดาวอังคารซึ่งเป็นดาวงาน คุณจะแต่งกับงานวิถีชีวิตผูกติดไปกับงานนะครับคุณจะมีกิจกรรม ให้มีช่องทางรายได้พิเศษมันแปลว่าคุณจะได้ลาภจากงาน ได้ผลประโยชน์จากงานได้เงินจากงานได้โอกาสต่างๆนะครับในการดำเนินกิจกรรมต่างๆนะบางท่านจะมีช่องทางให้ได้เงินเสริมให้ได้เงินพิเศษนะครับนะมีการทำกิจกรรมบางอย่างแล้วได้ลาภผลได้การช่วยเหลือนะครับเป็นอย่างดี จะมีกิจกรรมในชีวิตประจำวันเพิ่มมีกิจกรรมในการดำเนินชีวิตในประจำวันมากกว่าเดิมก็ได้ นะครับอิทธิพลของดวงดาวยังมีกิจกรรมที่คุณจะต้องไปขอความช่วยเหลือจากญาติพี่น้องคนในครอบครัวหรือคนสนิทเหมือนญาติหรือจะมีคนในครอบครัวญาติพี่น้องเข้าใจมาผูกพันหรือมาขอความช่วยเหลือสนับสนุนจากคุณก็ได้ นะครับอิทธิพลของดาวเนี่ยนะครับ บางท่านนะได้ของชิ้นโตเลยนะครับในช่วงนี้ มาจ่อกันที่ช่วงที่ดาวศุกร์อยู่ตรงนี้นะครับดาวการเงินยังเดินในจุดลาภะร่วมกับดาวมฤตยูตั้งแต่นะกลางเดือนมิถุนาพฤษภาคมมาแล้วไปจนถึง15มิถุนายนเป็นช่วงที่ดาวการเงินได้ตำแหน่งอุจจาภิมุขนะครับมีโอกาสหยิบจับเงินก้อนมีเงินไหลผ่านมือเข้ามาเพิ่มบางท่านได้การช่วยเหลือทางการเงิน เช่นมีคนมาซื้อของให้ก็ได้มีคนมาเลี้ยงข้าวมีคนมาช่วยเรื่องเงินเงินทองทองในการทำอะไรบางอย่าง หรือว่าคุณจะมีเงินง่ายๆเข้ามาคุณจะมีช่องทางรายได้พิเศษมีเหตุการณ์ให้ได้เงินพิเศษได้เงินง่ายๆบางสิ่งเข้ามาสู่ชะตาก็เกิดขึ้นได้ในดวงดาว นะครับบางท่านจะได้เครื่องไม้เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ได้แว่นตาได้นาฬิกา ได้ของที่มีแสงสว่างนะครับได้แก้วได้กระเบื้องได้จานได้ของใช้ในบ้านนะครับได้เครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ใหม่เกิดขึ้นได้ด้วย นะครับได้ผ้าแพรได้ของประดับนะครับได้ของใหม่เข้าบ้าน จะมีเหตุการณ์ให้คุณนะครับพยายามบุกเบิกสิ่งใหม่ๆหรือว่าคุณจะพยายามพัฒนาตัวเอง ให้ดีมากขึ้นจะแปลว่าคุณจะมีความวุ่นวายเกี่ยวกับบุตรบริวารลูกน้องลูกค้านะครับก็เกิดขึ้นได้นะครับบางท่านเนี่ยได้เด็กมาอยู่ใกล้ตัวได้สัตว์เลี้ยง ได้สัตว์สองเท้าสี่เท้าได้ลูกค้าใหม่ก็ได้นะครับ เกิดขึ้นได้ด้วย ในดวงดาวเนี่ยนะครับดาวกิจกรรมโคจรทับชะตา ท่านใดที่ไม่มีงานเนี่ยก็จะมีกิจกรรมบางอย่างให้ได้ทำเพิ่มนะในชีวิตประจำวัน นะครับบางท่านจะได้เงินเก่าด้วยได้เงินจากแบบคาดไม่ถึงท่านใดใช้โซเชียล ในการหาทรัพย์ในการก่อทรัพย์เงินจะเข้ามาแบบมากขึ้นแบบกระทันหันทันตาจะเข้ามาเพิ่ม นะครับมันแปลว่าจะมีเงินแปลกๆเข้ามารวมถึงมีรายจ่ายแบบคาดไม่ถึงมีรายจ่ายแปลกๆมีรายจ่ายที่มากขึ้นมีรายจ่ายกระทันหันเข้ามาสู่ชะตา นะครับเป็นช่วงห่วงดวงชะตาระวังเอกสารบางอย่างทางการงานผิดพลาด เอกสารต่างๆทางการงานผิดพลาดมีปัญหา ก็เกิดขึ้นได้นะครับระวังนิติกรรมเกี่ยวกับเงื่อนไขสัญญาหรือการรับปากใคร คุณจะทำไม่ได้หรือใครมารับปากคุณมันกับเลื่อนมันกับช้ามันกับ ขัดนะครับดาวพุธเนี่ยยังเดินร่วมกับดาวราหูไปจนถึงวันที่2มิถุนายน ก่อนจะแยกออกนะครับนะนั้นเราดำเนินเรื่องเอกสารใดๆเนี่ยนะครับก็ต้องรอบคอบนะไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารการพูดกับใครระวังเขามองคุณไม่ดีนะครับ นะ การทำสีหน้าต่างๆด้วยนะครับอาจจะมีคนมองคุณไม่ดีในการแสดงออกต่างๆดาวสหัชชะโคจรร่วมกับดาวราหูเนี่ยนะครับเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะและเป็นดาวคู่ศัตรูคุณระวังมีปากเสียงกับเพื่อนร่วมงานคนขายของใกล้ๆหรือเพื่อนฝูงญาติสนิทมิตรสหายบางคนนะครับอาจจะมีปากเสียงหรือมีเหตุการณ์ที่เขาพูดไม่ดีใส่คุณหรือคุณได้พูดไม่ดีใส่ใครด้วยนะครับ แล้วก็อาจจะใช้ปากมากหน่อยนะในช่วงนี้นะครับในการทำงานได้มันจะแปลว่าจะมีงานมีกิจกรรมบางอย่างไปเกี่ยวพันกับญาติหรือมีญาติมีเพื่อนนะครับเข้ามาขอคำปรึกษาทางการงานมีคนเข้ามาขอคำปรึกษาหรือการช่วยเหลือ นะครับบางอย่างกับคุณก็ได้นะครับ อิทธิพลเนี่ยนะครับดาวเนี่ยนะครับหลังจากดาวพุธย้ายนะครับ ในวันที่2เข้าสู่จุดลาภะเป็นดาวสหัชชะ มีโชคจากการสื่อสารการเดินเอกสารการติดต่อการเจรจาการพบปะมีโชคจากเพื่อนฝูงมิตรสหายญาติมิตร นะครับนะแม้กระทั่งการ connection การดีลงานต่างๆจะมีความสำเร็จนะครับนะท่านมีใครให้รู้จักในช่วงนี้พยายามสร้าง connection สร้างความสัมพันธ์แนบแน่นแน่นแฟ้นเข้าไว้จะเกิดคุณเกิดโชคเกิดชัย นะครับอาจจะมีเรื่องราวนะเดือนนี้อาจจะมีเรื่องเนี่ยนับจากนี้ไปจนถึงกลางเดือนหน้าเนี่ยกลางเดือนมิถุนาเนี่ยอาจจะมีเรื่องราวที่ จะได้ลาภผลบางอย่างจากคนใกล้ตัวที่สุดคนที่สนิทสนมก็ได้คนใกล้ตัวที่สุดก็ได้นะครับ นะบางท่านนะได้ลาภเป็นเอกสารได้ลาภเป็นใบอนุญาตนะได้ลาภจาก คำพูดต่างๆนะครับนะก็เกิดขึ้นได้เพราะดาวพุธเดินเป็นจุดลาภะ ได้เสพข้อมูลบางอย่างที่จะเป็นประโยชน์หรือนำลาภผลต่างๆมาสู่คุณของหายจะได้คืนแบบนั้นหรือมีอะไรหายอะไรพังต่างๆจะได้ซื้อใหม่เข้ามาก็เป็นไปได้แต่ต้องระวังเตะนู่นชนนี่ของแหลมทิ่มตำนะครับเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายดาวอังคารยังทับดวงชะตา ท่านใดที่บางท่านจะเจอรักเก่ามีข่าวข่าวของคนเก่าๆหรือท่านใดที่แบบมีรักต่างบางท่านอาจจะมีรักต่างอายุเข้ามานะครับหรือมีคนต่างชาติต่างภาษาพ่อไม้คนผ่านการมีคู่หรือคน ผ่านการ มีความรักแล้วนะครับเข้ามาก็ได้หรือว่าบางท่านที่มีแฟนแล้วอยู่ไกลๆกันจะดีนะครับแต่ถ้าอยู่ใกล้กันระวังมีเรื่องจุกจิกใจกันบ้างนะครับก็เกิดขึ้นกับดวงชะตา นะครับมีเรื่องหุนหันพลันแล่นมีเรื่องทะเลาะกันได้มากไม่ว่าจะเป็นกับแฟนหรือกับใครนะต้องระวังอารมณ์ตรงนี้ให้ดีปะทะได้ง่าย นะครับระวังกล้ามเนื้ออักเสบหรือถ้ามีแผนทำฟันนะครับหรือเตะนู่นชนนี่เล็กน้อยแก้ดวงชะตาแต่ต้องบอกว่าในเดือนนี้ดาวอังคารเป็นนิดนะครับอาจจะมีเรื่องจุกจิกใจเรื่องงานบ้าง นะหรือ แต่ว่าดาวการงานเนี่ยยังโคจรร่วมกับดาวลาภะและร่วมกับดาวคู่มิตรใหญ่คู่มิตรกันเนี่ยนะครับก็ยังมีคนมาสนับสนุนหรือการงานที่คุณทำยังพึ่งพิงได้แล้วก็ดาวราชาโชคอยู่ในเรือนการงานไปถึงปีหน้านะครับจุดตั้งต้นในการพัฒนาชีวิต ในการพัฒนาองค์ความรู้ทางการงานจะดีขึ้นจะสวยขึ้นนะครับนะชีวิตจะเจริญก้าวหน้าขึ้นในทางการงานแน่นอนนับจากนี้ไปก่อนเมษาปีหน้านะครับนี่ภาพรวมนะนี่ภาพรวมเนี่ยดาวพฤหัสเคลื่อนในเรือนการงานเป็นราชาโชค นะครับบางท่านเกิด passive income นะครับมีโอกาสนะที่จะเกิดความเจริญทางการงานท่านใดทำงานต่างประเทศจะดีหรือบางท่านได้บุกเบิกอะไรบางอย่างที่ไม่ถนัดแต่มันจะถนัดภายหลัง ก็เกิดขึ้นได้ นะครับเกิดชื่อเสียงในวงการในวงงานหรือความเจริญทางการงานสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎท่านใดอยากจะได้เครื่องรางเสริมดวงชะตานะเป็นเครื่องราง นะที่มีประสบการณ์ค่อนข้างเยอะนั่นคือยันนวคุณมหายันโบราณยันที่หาตำแหน่งดวงดาวในท้องฟ้าในการเขียนอักขระยันล้อมรอบชะตา โดยเอาวันเดือนปีเกิดคุณมาหาตำแหน่งดวงดาวที่ดีแล้วมีวิธีการเขียนแบบพุทธศาสตร์นะครับนะอันนี้เป็นประสบการณ์จริงของผู้หญิงท่านนี้นะครับเขาบอกว่าเขาบูชายันนวคุณได้รับเงินมา4ล้านถูกหวย3งวดขอบพระคุณอาจารย์ชัยเสริฐที่ชี้ทางสว่างให้ปาฏิหาริย์มากๆยืนยันว่ายันนวคุณให้คุณจริงๆเนี่ยเขาส่งออมทรัพย์มาให้ดูเนี่ยเหลืออยู่3ล้านกว่าเขาได้มา4ล้านเขาใช้หนี้ไป1ล้านเขาบอกเขาทรมานมา3ปีนะไม่มีเงินนะครับ พอบูชาแล้ว มันมีเงินเข้ามาแต่ว่ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะอันนี้เป็นเครื่องรางเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับเป็นยันโบราณยันนวคุณมหายันโบราณ นะครับ บางคนก็ ไปเสริมเรื่องงานก็มีเนี่ย งานรับเหมาก่อสร้างคิวยาวมากถึงสิ้นปี67อะไรแบบนี้นะครับนะอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับนะที่ยันนวคุณมหายันโบราณเป็นยันที่เขียนจากวันเดือนปีเกิดใช้ทั้งพุทธศาสตร์และโหราศาสตร์ในการสร้างเครื่องรางต่อมานะครับนะคือถ้าคุณอยากจะมั่งคั่งขึ้นอยากจะมั่งมีขึ้นอยากจะรวยขึ้นเนี่ยนะครับ สิ่งหนึ่งที่คุณควรเปลี่ยนก็คือคุณควรหา ตัวสนับสนุนความเชื่อของคุณ นะครับเพราะความเชื่อนะครับนะ เนี่ยจะเป็นตัวเปลี่ยนชีวิตคุณนะครับนะท่าน ผมมีคอร์สหนึ่งนะครับเป็นคอร์สที่จะเปลี่ยนความเชื่อของคุณนะครับ นะถ้าคุณอยากมี1ล้านบาทต่อเดือนหรือคุณอยาก จะ มีมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ นะเพียงคุณเปลี่ยนความเชื่อนะครับนะคุณสร้างความเชื่อใหม่ให้จิตคุณเชื่อให้ได้มากๆอ่ะนะครับนะคุณชีวิตคุณก็จะเปลี่ยนแปลงไปนะครับผมมีคอร์สหนึ่งนะเป็นคอร์สความลับจับหลายล้าน นะครับนะเป็นองค์ความรู้และประสบการณ์นะครับองค์ความรู้ต่างๆนะครับถ้าเราเรียนรู้เนี่ยก็ไม่มีความเสียหายมีแต่จะพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับข้อมูลนี้ผมใช้เปลี่ยนแปลงชะตาผมจากติดลบจนมีหลายล้านนะครับลิงก์ไลน์แอดด้านล่างท่านใดอยากเรียนนะมีค่าเรียนนะครับลงทะเบียนเข้าเรียนได้ทันทีเรียนด้วยตัวเองที่บ้านนะครับวันนี้สวัสดีครับ